ต่อไปเรามาดูการหาเศษที่ได้จากการหารนะคะ กรณีที่เป็น x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลัง n หารด้วย x หรือ x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง n หารด้วย x หน้าตาเป็นยังไง x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลัง n หารด้วย x ตัวบนก็จะมากกว่าตัวหารตัวตั้งเนี่ยนะคะจะมากกว่าตัวหารอยู่หนึ่ง หรือว่าตัวตั้งจะน้อยกว่าตัวหารอยู่หนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าตัวบนมากกว่าตัวหารอยู่หนึ่งเนี่ยเราจะบอกได้เลยว่าเศษเหลือหนึ่งแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าตัวบนเนี่ยน้อยกว่าตัวหารอยู่หนึ่งมันจะแยกเป็นสองลักษณะก็คือเป็นเศษหนึ่งหรือว่าจะเป็นเศษ x ลบหนึ่งเป็นกรณีไปถ้า n เป็นเลขคู่ก็จะเศษหนึ่งถ้า n เป็นเลขคี่เศษก็จะเป็น x ลบหนึ่งอย่างยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างง่ายๆเลยให้เห็นชัดเจนเอาเป็นกำลังหนึ่งก็พอเนาะก็จะเป็นสองบวกหนึ่งเป็นอะไรคะเป็นสาม สามหารด้วยสอง สามหารด้วยสองเศษเป็นเศษก็จะเป็นหนึ่งถ้าเป็นสามกำลังสองหารด้วยสอง เก้าหารด้วยสองตัวบนมากกว่าตัวล่างนะตัวบนมากกว่าตัวหารอยู่หนึ่งถ้าอยู่ในรูปยกกำลังตัวนี้ก็จะเป็นเก้าหารสองเศษก็จะเป็นเท่าไหร่คะเศษก็จะเป็นหนึ่งเช่นเดียวกันหรือจะเป็นสามกำลังห้า สามกำลังห้าได้เท่าไหร่สามกำลังห้าของเราได้สองร้อยสี่สิบสามหารด้วยสองอันนี้เศษก็จะเป็นหนึ่งเช่นเดียวกันโอเคกับถ้าเกิดว่าตัวบนเนี่ยน้อยกว่าตัวหารตัวบนน้อยกว่าตัวล่างหรือว่าตัวตั้งเนี่ยน้อยกว่าตัวหารอยู่หนึ่งเราก็จะดูพิจารณาจากอะไรดีอ่าเช่นห้าหารด้วยหกนี่ห้ากำลังหนึ่งหารด้วยหกเศษเป็นอะไรคะเศษบอกได้ทันทีเลยเศษเป็นห้าแต่ถ้าเป็นห้ากำลังสองอ่ะห้ากำลังสองหารด้วยหก ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าส่วนหก หกสี่ยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นเศษก็จะเป็นหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คล้ายๆกันเอามาดูนี้เลยตัวอย่างของเราเศษที่เหลือจากการหารต่อไปนี้ข้อที่หนึ่ง สี่กำลังห้าหารด้วยสามอันนี้ก็สังเกตว่ามันจะเข้าเกณฑ์กรณีที่เป็น x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง n แล้วก็หารด้วย x นั่นเองก็คือตัวบนมากกว่าตัวล่างอยู่หนึ่งเพราะนั้นเศษได้หนึ่งทันทีถ้านักเรียนไม่มั่นใจเนี่ยสามารถหารคูณกระจายเข้าแล้วก็หารตามปกติของเราได้เลยนะคะอันที่สอง เจ็ดกำลังสี่หารด้วยแปด เจ็ดกำลังสี่หารด้วยแปดคือตัวบนน้อยกว่าตัวล่างอยู่หนึ่งแต่ยกกำลังเป็นเลขอะไรยกกำลังเป็นเลขคู่ยกกำลังเป็นเลขคู่อ่ะกลับไปดูยกกำลังเป็นเลขคู่แปลว่าเศษจะเป็นเท่าไหร่คะเศษจะเป็นหนึ่งเราก็ตอบเลยเศษหนึ่งถ้าเรียนไม่มั่นใจเอาตัวอย่างง่ายๆนี้เราก็คิดเลขได้เจ็ดยกกำลังสี่เราได้ สองพัน สองพันเอ็ด หารด้วยแปด แปดเราหาร สองพันสี่ร้อย ลงตัวเพราะฉะนั้นเศษก็จะเป็นหนึ่งแน่นอนชัดเจนต่อไปข้อสาม เก้ายกกำลังเจ็ดสิบเจ็ดหารด้วยสิบ เก้ายกกำลังเจ็ดสิบเจ็ดหารด้วยสิบอ่ะเมื่อกี้บอกแล้วว่าเศษเป็นอะไรคะเศษน้อยกว่าตัวส่วนอยู่หนึ่งเราก็ดูเลขยกกำลังถ้าเลขยกกำลังเป็นเลขคี่เศษก็จะเป็นตัวตั้งนั่นเองก็คือเศษเก้าโอเคง่ายไหม ดูตัวอย่างที่สี่ สาม ตัวนี้ไม่บอกมา ตัวอย่างที่สี่นะ มันเป็นสามยกกำลังสองห้า สองสองส่วนด้วยแปด ตัวนี้ไม่ใช่อยู่ในรูปของตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับรูปก่อน สามกำลังสองห้าสองสองเนี่ย มันสามารถปรับได้ กลายเป็นสามยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลัง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็หารด้วยแปด สามกำลังสองของเราก็คือเก้านั่นเอง เพราะนั้นตัวบนมากกว่าตัวล่าง ไม่ว่าเลขชี้กำลังจะเป็นอะไร เศษก็เป็นเท่าไหร่คะ เศษก็จะเป็นหนึ่งทันที ต่อไปข้อที่ห้า มีหก บวกด้วยสองยกกำลัง สามพันสามร้อยหกสิบเก้า หารด้วย เจ็ด กรณีนี้เนี่ย เราสามารถแยกหารได้ ก็คือหกหารด้วยเจ็ด หาเศษที่เหลือว่าเป็นเท่าไหร่ บวกด้วยสองยกกำลังสาม สาม หก เก้า หารด้วยเจ็ด แต่สองยกกำลังสาม สาม หก เก้าเนี่ยมันต้องปรับรูปก่อน หกส่วนเจ็ดนี่คือตัวบนน้อยกว่าตัวล่างอยู่หนึ่ง แล้วก็สองกำลังสาม สาม หก เก้านี่กลายเป็นสองกำลังสามได้ สองกำลังสามได้แปด เราก็จะเหลือหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หารด้วยเจ็ดนั่นเอง ผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันจะเป็นหกส่วนเจ็ด บวกด้วยแปดยกกำลังหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม หารด้วยเจ็ด เศษแต่ละตัวเป็นเท่าไหร่ เศษตัวนี้ยกกำลังหนึ่ง เลขคี่ เพราะฉะนั้นเศษคือหก จริงๆก็คือหกส่วนเจ็ดเราก็รู้อยู่แล้ว เศษคือหก อันนี้เศษเป็นเท่าไหร่คะ ตัวบนมากกว่าตัวล่างอยู่หนึ่งเศษหนึ่งแน่นอน เอาเศษสองตัวนี้ เวลาเราทำเนี่ย เราจะเอาเศษสองตัวนี้ มันอยู่ในรูปผลบวกใช่ไหม เอาเศษบวกกันอีกทีนึง เศษบวกกันแล้วเศษได้เจ็ด แต่มันหารด้วยอะไรนะ มันหารด้วยเจ็ด ก็จะหารซ้ำอีกรอบหนึ่ง ก็จะกลายเป็นเศษศูนย์นั่นเอง แปลว่าหารลงตัว ง่ายไหมคะ โอเค อันนี้ไม่มีอะไรยากเนาะ ต่อไป ตัวอย่างด้านล่าง จงหาเศษที่เหลือจากการหารต่อไปนี้ ก็เป็นทำนองเดียวกัน ให้เราลองทำดูปรับรูปไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็น เท่าไหร่เนี่ย สองยกกำลัง สาม สี่ ห้า หก หารด้วยเจ็ด สองกำลังสาม สี่ ห้า หก หารด้วยเจ็ดก็คือ สองยกกำลังสาม ทั้งหมดนะ สาม สี่ ห้า หก หารด้วยสามได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง หารด้วย เจ็ดอีกที เราก็จะกลายเป็นแปดยกกำลังหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ส่วนเจ็ด แปดยกกำลังหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองหารด้วยเจ็ดเศษก็จะเป็นเท่าไหร่ เศษจะเป็นหนึ่ง นะคะ ต่อไปข้อสอง สามกำลังสี่ร้อยห้าสิบหก หารด้วยสิบ เราก็ปรับว่าที่ใกล้เคียงกับสิบก็คือมีสิบเอ็ดกับมีเก้าแต่นี่เป็นสามยกกำลังมันก็จะกลายเป็นสามกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลัง สอง สอง แปด หารด้วยสิบ ได้เก้ายกกำลังสอง สอง แปด ส่วนสิบ ตัวบนน้อยกว่าตัวล่างอยู่หนึ่งแล้วก็เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่อันนี้เศษคือ หนึ่งนั่นเองโอเค ก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ไม่ได้ยากอะไร แล้วก็สามยกกำลังหนึ่ง ห้า สี่ สามยกกำลังหนึ่ง ห้า สี่ หารด้วย สิบ ก็ทำเหมือนเดิมสามกำลังสองทั้งหมดยกกำลัง เท่าไหร่เจ็ด สิบเจ็ด หารด้วย สิบ ก็กลายเป็นเก้ายกกำลังเจ็ดสิบเจ็ด หารด้วยสิบเลขยกกำลังเป็นเลขคี่ เศษก็จะมีค่าเท่ากับเก้าทันทีง่ายไหม ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ